สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นฉลองอายุครบ แปด รอบนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็พบ เจอได้ทั่วไปนะครับ มาดูด้านหลังครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ มาดูขอบนะครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ